สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูดอกไม้ในเมืองกันจ้ะเคยพาดูแล้วครั้งหนึ่งแต่มันตอนนั้นมันยังบานไม่สวยเนาะ สวยแล้วพี่น้อง ไอหินเนี่ยเขาเรียกหินอะไรนะที่ เอามากั้นไม่ให้รถเขามาชนคนนะพี่น้องเวลาเขาจัดงานเนาะ ว่าสวยสวยเนาะ สีแบบอยู่ด้วยกันเนาะ สวย ยาวไปนู่นพี่น้องนู่น มาก็โอลีนั่นโอลี <laughs> เขาใส่กระถางละสี่แบบ สวยเนาะ โอ้ยทำไม เขาเอาดอกใหญ่มาไว้กับดอกน้อยเนาะ น่าจะเอาแต่ดอกน้อยเนาะ นี่อันนี้ เอาดอกใหญ่ไว้ตรงกลาง ดอกแฟนซีพี่น้องแฟนซีดอกอะไรล่ะโอ้เรียกไม่ถูก เพียงสวยเลยนี่ ดอกหน้าแมวจ้ะ หน้ามันเหมือนแมว แล้วมันทำสลัดได้ด้วยพี่น้อง รอมาม่าถ่ายรูป รอมาม่าถ่าย วิดีโอ ตรง สวยๆเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปมันไปสัก สองกระถางเนาะเพราะไม่รู้จะถ่ายอันไหนดีเนาะนี่ต้นใหญ่เหมือนกันเนาะ มีสี่แบบพี่น้องนี่ มีสีส้ม สีม่วงขาวเหลืองข้างใน นะ แล้วก็มีสีม่วงนี่ สวยมากเนาะ นี่สีเหลือง มันหอมนะพี่น้องมันมีกลิ่นด้วย ปลูกทำสลัดได้ <laughs> สวยแล้วทำสลัดได้เนาะ เนาะ สวยมีหลายแบบมากเนาะ เขาไปซื้อมาจากไหน ฮอลแลนด์มันไม่มีขายแล้วนี่มันปิดประเทศมันเก็บขาย โอ้นี่ก็อีกหลายแบบกระถางนี่ใส่มากเน้นต้องใส่เหลือ เนาะ สงสัยเหลือเลยใส่อย่าเลย โอ้ยสีแดงมาสวยแท้โอ้โห สวยมาก ปลูกเน่นไปนั่นนี่เนาะ ปลูกเน่นไป เอ๊ะ สุดท้ายแล้วลูกอู้ทำไมมางามแท้ อีกกระถางหนึ่งลูกไปเลยลูก <laughs> ทุกวันเลยลูกเบื่อลูกไปก่อน บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง ชีส